อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูตูมิห์ ตือลอร์ เป็นเมนูของคน3จังหวัดค่ะ เริ่มแรก ใส่เกลือแกง ใส่ไข่4 ฟองค่ะ เราจะทำการต้มไข่ค่ะ จากนั้นก็มาตำเครื่องแกงค่ะ ใส่เกลือแกง ใส่กระเทียม ใส่หอมแดง ตำพอหยาบนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกชี้ฟ้าแดงปั่นค่ะ ตำให้เข้ากับกระเทียมหอมแดง เสร็จแล้วมาหั่นหอมใหญ่ค่ะ พอไข่สุกแล้วนำมาแกะเปลือกค่ะ แล้วบั้งไข่ค่ะ จากนั้นตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย แกงที่ตำเมื่อกี้ค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอม ใส่ส้มแขก ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนชา ผัดส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่ไข่ที่ปอกเปลือกแล้วก็บั้งไว้เมื่อกี้ค่ะ คลุกไข่กับน้ำให้ทั่วๆกัน สุดท้ายใส่หอมใหญ่ค่ะ ผัดต่อแป๊บหนึ่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ตูมิห์ ตือลอเป็นเมนูของคน3จังหวัดที่นิยมทำกินกันค่ะ ทำง่ายไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ